สวัสดีคร
สวัสดีคัรับพบกับนัทนะครับ
บ
Channel Isuzu Truck for Sale แล้วก็คุณ
เหมาครับช่อง Truck Gun Club ครับ
ก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับเราได้มาแจมกันเนาะเพราะว่า
ครับ ครับพี่นัท
วันนี้เนี่ยเรามีคู่ชกครับพี่เหมา
ฮะ เรียกว่าไม่ใช่เรื่องของตัวรถบรรทุกแต่เป็นการต่อตัวถัง
ครับ การต่อตัวถังกระบะดัมจากอู่ที่มีชื่อเสียง2อู่
ฮะ เรียกว่าเป็นชื่อที่พูดไปในประเทศไทยใครๆก็รู้จัก
ใช่ครับ คันที่อยู่ด้านหลังผมจะเป็นผลิตมาจากอู่พนัสแอสเซมบลีครับที่ชลบุรี
ครับ ใช่ส่วนคันที่อยู่ข้างหลังผมนะครับมาจากบริษัทสามมิตร Manufacturing นะครับ
ครับผม
จำกัดมหาชนโอเคบริษัทก็เป็นมหาชนด้วยต้องห้อยท้ายเขาด้วยนิดนึงนะครับ
น่า อ๋อครับครับ
คือทั้งสองรุ่นต้องบอกว่าครับพี่นัทเป็น FR 210 แรงม้ารุ่น Max Torque ทั้งคู่
ครับ
แต่การเลือกต่อนะครับก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้า ก็จะเป็นของสองอู่ดังๆนะครับ
ครับ ใช่อันนี้ก็จะเป็นเหมาะกับพวกงานวิ่งดินหรือเข้าถึงบ่อดินแบบว่า
ใช่ ลงไปบ่อดินไปเอาดินขึ้นมาจากบ่อ
ใช่ ครับ
นะครับ
ออกตัวดีแรงบิดสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ torque ดีมากนะครับ
เข้าในทางสมบุกสมบันนี่เอาตัวรอดได้สบาย
ใช่
นะครับ
พี่นัทได้ลงโฆษณาไปแล้วว่าอู่ไหนดีนะครับวันนี้เรียกว่าเราจะบอก compare ก็ไม่ได้นะ
ครับ
ไม่เชิงนะครับ
ไม่เชิง
ไม่เชิง
ใช่
แต่เราจะมาแนะนำเรื่องของข้อดีของแต่ละอู่
ใช่ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละที่นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าทั้งสองที่นี้ก็เรียกว่าเขาเรียกว่า มันเป็นคู่ชกถูกคู่อะนะ
ใช่
ถ้าเปรียบเหมือนมวยก็มวยคู่เอกอะครับพี่เหมา
ครับ
เพราะว่ามีชื่อเสียงทั้งสองอู่เลยแล้วก็คนนิยมต่อกันเยอะนะครับ
ใช่ ใช่ครับพี่นัท
แต่ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอู่ท้องถิ่นหรือว่าอู่อื่นๆเนี่ยจะไม่ดีนะครับ
ครับ
คืองานมันก็กระบะดำอะไรพวกนี้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเพียงแต่ว่าสองอู่นี้เขาแบบว่าสะสมชื่อเสียงกันมานานเนาะ
ใช่ ใช่เขาทำกำลังเขาเป็นโรงงานที่มีการลงทุนทำลายผลิตนะครับมี
ขนาดใหญ่ ครับ
robot ในการเชื่อมออกต่อพวกนี้เขารับงานค่อนข้างจะหลากหลายเรียกว่าวาไรตี้นะครับก็ครอบคลุมในหลายๆลักษณะของกระบะตัวถังนะครับ
ครับ ครับ ครับแล้วที่ผมคิดที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ก็คงมีลูกค้ากลุ่มใหญ่นะครับที่ ของสามมิตรนี่รายละเอียดเป็นยังไง
ใช่
ของพนัสรายละเอียดเป็นยังไงจะได้ตัดสินใจเลือกถูกเพราะว่ายังคงยังไม่มีใครทำอ่ะ
ใช่ ครับ detail แต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันใช่ detail แต่ละอู่แต่ละโรงงานก็ย่อมมี ความแตกต่างในจุดแข็งของตัวเองต่างกันไป
มีจุดดีจุดด้อยแต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดโจมตีใครนะครับก็คือเราก็จะพามาดูมาชม
ใช่
อย่างของสามมิตรลักษณะเป็นแบบนี้มี option เป็นแบบนี้อย่างนี้
ของพัน ใช่ ของพนัสเป็นแบบนี้
เพื่อให้ลูกค้าพิจารณาแล้วตัดสินใจเอาเอง
ใช่ส่วนของพนัสก็เป็นแบบนี้อย่างนี้นะครับก็
ครับ
ทั้งสองที่หรือหลาย ๆ ที่เนี่ยก็เป็นคู่ค้าทางธุรกิจกับทางอีซูซุคิงยนต์ของเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พามาดูกันดีกว่า
ครับ ใช่
ว่าแล้วไปกันเลยครับพี่นัท
ว่าเราเริ่มจากคันไหนก่อนดีครับ
จากคันข้างหลังผมดีกว่าไหมสามมิตรนะครับเริ่มจากทางด้านซ้ายของผมก่อนนะครับ
โอเค ครับ
ไป
เชิญครับ
ก็ ข้ามตัวรถไปเลยดีไหมหรือเราขอขายรถอีกนิดนึง
ก็สักนิดนึงเนาะว่า
<laughs> สักนิดนึง อ่ะ ตัวนี้เป็น 210 แรงม้านะครับ ซึ่งรถ FRR เนี่ยตระกูล FRR เนี่ยครับก็จะมี 2 เครื่องยนต์คือ 210 แรงม้า แล้วก็ 190 แรงม้านะครับ ส่วนนี้จะเป็นโลโก้ของผู้ขายนะครับ
ครับ <laughs> ส่วนอันนี้เป็น Mac Talk รุ่น
แม็กทอล์กนะครับ
Mac Talk 210 แรงม้ารุ่นแรงบิดสูงแล้วก็ทดเฟืองท้ายในรอบเขาเรียกอะไรรอบช้า
โอเค รอบช้า
ช้ามากๆ
เกียร์ก็เป็นเกียร์เดียวกันกับรถ 10 ล้อเพลาเดียว
ครับผม
รุ่น FVM นะครับ 240 เนี่ย เราเอามาใส่ใน 6 ล้อ
ครับ
ขนาดกลางเลย
ครับ
เรียกว่าหมดห่วงเรื่องการใช้งานเรื่องเกียร์ใหญ่แน่นอน
ครับ ใช่แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉม ถ้าปัจจุบันเปลี่ยนโฉมแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
นี่ก็ให้ดูหน้าตากันด้วยนะครับ
โอเคพี่เหมาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ ครับพี่นัทสำหรับตัวกระบะดัมของบริษัทสามมิตรนะครับ
ครับ ครับ
เริ่มจากข้างในก่อนเลยไหมมาดูเรื่องของชุดข้างในครับ เดี๋ยว cameraman ตรงนี้นะฮะ เราชี้จุดแรกให้เห็นเลยเรื่องของการ ยกดัมนะครับตำแหน่งสวิตช์ PTO เนี่ย ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ที่เขาติดมานะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งที่ติดมาให้ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแล้วเดี๋ยวกดให้ฟังนะครับ เราจะเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าเกียร์ PTO เนี่ยถ้าปล่อยคลัตช์ปุ๊บ กระบะจะถูกยกขึ้นไปนะครับ
นี่มันยกอยู่แล้ว
โอเค ยกอยู่แล้ว ก็นี่คือเสียงสัญญาณเตือนการใช้งานของ เกียร์ PTO นะครับ ที่ใส่มาให้ในของบริษัทสามมิตรนะครับ ก็จะได้ยินเสียงเงียงแบบนี้แหละ นะครับ เป็นเสียงเตือน เมื่อไหร่ที่เรา เอา PTO ออกนะครับปลด PTO เสียงจะหายไป มีทั้งไฟและเสียงนะครับ ไฟสีเขียวนี่คือการใช้งานนะครับ แล้วก็เสียงเตือนด้วย นี่นะครับ ก็จะมีเสียงเตือนอันนี้คือไม่มีแล้วเราจะค้างดัมเอาไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวกระบอกดัมกัน ผมขออนุญาตดับเครื่องนะครับ
ก็ในส่วนของเสียงเตือนนะครับก็มีประโยชน์อยู่นะครับ เวลาที่เราใช้ดัมเสร็จแล้วเอาดัมลงแล้วเนี่ยครับ เราก็จะต้องปิด สวิตช์เกียร์ฝากหรือสวิตช์ PTO นะครับเพื่อปิดการทำงานไม่ให้มันส่งกำลังไปที่กระบอกเพื่อที่จะยกดัมเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วเวลาวิ่งเนี่ยครับมันก็จะเป็นระบบปกติของการใช้งานรถใช่ไหมครับถ้าเราลืมปิด PTO เนี่ยมันก็อาจจะเกิดความเสียหายกับเกียร์แล้วก็พวกเพลาปั่นแล้วก็ปั๊ม
ตัวปั๊ม เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยครับเรามาดูเพลาปั่นของทางสามมิตรนะครับ
นะครับ
ก็อันนี้จะเป็น Made in Thailand นะเป็นไทยประดิษฐ์นะครับ ก็จะเป็นตัว
อะไรอะ VPS ครับ VPS
โอเค VPS นะครับ
Equipment บริษัท VPS Equipment
โอเค ครับเป็นของบริษัท
ครับ
VPS Equipment นะฮะแล้วก็เป็นเพลาไปที่
ปั๊
ปั๊มนะครับ
มน้ำมันไฮดรอลิกเพื่ออัดน้ำมันไฮดรอลิกเข้ากระบอกดัมในการยกดัมนะครับ
ใช่ ด้านใน ครับผม ตัวนี้ก็จะมาส่ง
ถึงกระบอกดัม
ถึงกระบอกดัม
ครับขาตั๊กแตน
ฝาตะกแตนก็กระบอกดัมของ บริษัทสามมิตรเนี่ยจะให้มาที่แกน70มิล
แกนนี่ฮะ
ครับแกน 70 มิลนะ
70 มิลลิเมตรเส้นผ่านศูนย์กลาง
เส้นผ่านศูนย์กลางแกนมันนะครับ70มิลแล้วก็
ครับ
กระบอกเนี่ยเขาจะเรียกกระบอก8ตัน กระบอกน้ำ8ตัน
พิกัดในการยก
capacity ใช่ capacity เนี่ยก็จะดันได้เท่าหนึ่งของ 18ของ 8เป็น16 แต่ว่ารถบรรทุก6ล้อเนี่ยตามกฎหมายขนส่งเนี่ยเขาให้ไม่เกิน15ตันรวมรถรวมสินค้ารวมกระบะบรรทุก
คูณ 2เป็น 16ครับ ครับ เวลาขึ้นตาชั่งทางหลวงเนาะ
ใช่เฉพาะรถเปล่าของเราตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณราวๆ5ตันเศษ5 ตัน
ก็ 5 ตัน 5 ตันเศษๆครับ
5ตันเศษ
ไม่น่าจะเกิน5 ตันครึ่งครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่อยู่ในกระบะบรรทุกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ9ตัน
9 ตันถึง9 ตันครึ่ง
การันตีว่ากระบอกตัวนี้เอาอยู่
ยกได้ทั้งหมดถ้าน้ำหนัก
นะครับ
รวมทั้งหมดไม่เกิน15 ตันนี่ยกได้สบายหรือ
ใช่ ซึ่งตัวของบริษัทสามมิตรเนี่ยเขาก็ทำกระบอกดัมเนี่ยขายอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
เป็นยี่ห้อสามมิตรเลยครับ
สามมิตรเลยเพราะฉะนั้นเรื่องอะไหล่ต่างๆในระยะยาวเนี่ยมีเปลี่ยนแน่นอนนะครับ
ชื่อรุ่น SMM 160S
โอ้โห
เขาจะมี nameplate อยู่ตรงนี้ผมไปอ่านมา
จำกันขนาดนี้เลยทีเดียว
<laughs> ผมไปอ่านมาแล้ว
อ่านมา คิดว่าโฆษณาต้องเข้าแล้วเอาอย่างเงี้ย
นะ เขามี nameplate อยู่นะครับที่ปลายขาตั๊กแตนนะครับ
ครับ โอเคระยะประมาณนั้นก็พอครับเพราะว่าถ้าใกล้มากมันจะเบลอ
พี่เหมาครับนี้เดี๋ยวเรามาวัดดูขนาดของตัวชัสซีเทียมอันนี้คือ เขาเรียกว่าตัว อะไรนะ mainframe
Mainframe ครับ
<laughs> นึกไม่ออก
ข้างบนจะเป็น
subframe
subframe
ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดคนที่ถือกล้อง sub โย sub man
<laughs> subframe มีเซล
ครับเดี๋ยวเราวัด
นี่ตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับเป็น mainframe ชัสซีเทียมโอ้ยลิ้นพัน7 นิ้ว7 นิ้ว7
โอเค ลิ้นเหลวแล้ว
นิ้ว
7นิ้วนะครับดูที่ 7นิ้วนะครับพี่นัทเดี๋ยวเราขอวัดชัสซีรถเราด้วยไหม
นะครับ ครับ อ๋อได้
นี่ตรงนี้ก็ได้
นี่วัดตรงนั้นก็ได้ครับ
ตรงนี้ชัสซีรถแคมเมราอยู่แถวนั้นนะครับ
เท่าไหร่ฮะ8 นิ้วครึ่ง
ได้ไหม
หรือ9 นิ้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ประมาณ
เดี๋ยวผมเล็งให้ดิ
เกือบ9นิ้วนะได้ไหม
เกือบ9 นิ้วครับ ขาดไปนิดนึงก็
โอเค
9 นิ้วแล้ว
8นิ้วเศษๆนะครับแล้วก็มา7นิ้วนะครับ
ครับ
mainframe
Subframe อันนี้ subframe
subframe นะฮะ
What's up man
sub man <laughs> yo yo man yo yo man
6 นิ้วครับ6 นิ้ว
6 นิ้วนะครับ
6 นิ้วครับ
ชัสซีของ Isuzu FR ตัวเนี้ยเกือบ9 นิ้วพี่นัท
ใช่
ถ้าเรามองไปถึง10 ล้อ FXZ 360 13 นิ้ว ห่างจากตัวนั้นอ่ะ4 นิ้ว
อ๋อ
ตัวนี้เล็กกว่าแค่4 นิ้วนะครับ
ครับ
4 นิ้วที่ต่างกันก็คือนี่แค่นี้เองไม่ถึงคืบ
ครับ เพราะมัน
ผมกำลังจะบอกว่า Isuzu FR ชัสซีใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ subframe เนี่ย7 นิ้ว subframe ตัวชัสซีรถใหญ่กว่า
อันนี้ เกือบ9 นิ้ว
เกือบ9 นิ้ว อันนี้7 นิ้ว 7 นิ้วนะครับ
7 นิ้ว ครับ
ตัว main frame
อันนู้น
6 นิ้ว
subframe 6 นิ้ว
subframe 6 นิ้ววัดให้ดูแล้วถังไฮดรอลิกนะครับ
ครับ ถังไฮดรอลิกครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับคล้ายๆแคปซูลยานะครับผม
นี่ ใช่ กระปุกเล็กๆก็ แสดงว่าเขาก็จะต้องใช้น้ำมันไฮดรอลิกน้อยนะพี่นัท
ครับ
เขาใช้น้ำมันไฮดรอลิกไม่เยอะมากนะครับ ก็ในการ ยก dump
ก็ผมดูจากหลายๆอู่มันก็กระปุกประมาณเท่านี้เลย
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ถือว่า กระทัดรัดเก็บแล้วก็ไม่หนักด้วยนะครับ
ครับคือในน้ำมันไฮดรอลิกหมุนเวียนในระบบก็เพียงพอแล้วนะครับ
ครับโอเคมีตัวไหนอีกเรามาดูตัวกระบะ
มาดูหน้าตาของกระบะมั่งว่าสามีเขาเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาดำลงดีกว่านะตอนนี้เพราะว่าเราดูตรงนั้นหมดแล้วเนาะ
ครับ อ๋อขอบคุณพี่นัทครับ อ๋อนี่เดี๋ยวขอดูนี้อีกทีหนึงกันโคลงกันโคลง
มีตรงไหนอีกครับ กันโคลงฟันปลาครับ
กันโคลงฟันปลาตรงนี้ก็จะมีข้างล่าง3นะครับข้างบน2
อ๋อเอาไว้
กันโคลงก็คือเวลาที่ลงมา
ไม่ให้ อ๋อมันจะเข้ามาล็อกกันเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เวลาที่รถ
ทำให้กระบะมันไม่ขยับเขยื้อนใส่ซ้ายขวา
ขับไปเนี่ยมีน้ำหนักแล้วก็จะไม่หลุดตัวนี้ครับ
ครับผม ครับเรียกกันโคลงฟันอ่ะ
กันโคลงเดี๋ยวพี่นัทเอา
ตรงนี้หมดหรือยังหมดแล้วเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลงเพื่อที่เราจะมาดูลวดลาย
หมดแล้ว หรือตัวเนื้องานครับ
ของสามมิตร นะครับลวดลายก็พิจารณากันเอาเองไม่มีอันไหนสวยกว่าอันไหนแล้วแต่ใครชอบแบบไหน
ใช่ ครับ ทีนี้เดี๋ยวลองสังเกตนะครับตอนที่เอากระบะลงเนี่ยจังหวะที่ลงเนี่ยจะมีจังหวะ ซับการกระแทกนะครับมันจะมีช็อคตอนที่เอาลงด้วยอันนี้คือพี่นัทกดทีเดียวหมดเลยนะครับ
อันนี้กดหมดเลยครับกดสุดเลย
โอเค มันจะมีจังหวะ
พอก่อนจะลงสุดท้ายมันจะช้าสโลให้ฮะ
นี่ จะมี ช็อคกันกระแทกอยู่นะครับ
เพื่อจะได้ลงอย่างนิ่มๆนิ่มนวล
ใช่ไม่ตั้งนะครับไม่ตั้งไม่ตั้มอ่ะคือเดี๋ยวกล้องมาทางนี้ครับ
ครับ
คลังสามมิตรเนี่ยเขาเคลมว่ากระบะเขาเนี่ยเป็นแบบขึ้นรูปปั
ปั๊มขึ้นรูปฝาข้างด้านนอกนะครับ
๊มลอน ด้านนอกปั๊มลอนอันนี้ก็จะให้เรื่องของความแข็งแรง
ลอนคู่
ลอนคู่คือ ลองนึกถึงตัวพื้นกระบะรถปิกอัพนะครับที่เป็นลอน
ครับ
หรือลอนสังกะสีหรือลอนสันไทยอย่างนี้ก็ได้
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของความแข็งแรงนะครับอันนี้
ครับ
ไม่รู้ไม่แน่ใจคันนี้เป็นพื้นไคเทนไซอะไรด้วยหรือเปล่า
อ๋อเป็นเหล็กเหนียวธรรมดาครับ
เป็นเหล็กเหนียวนะครับก็น่าจะใช้อยู่ประมาณ4
ครับ
มิลไหม
เพราะ6 ล้อเขาก็เรื่องเหล็กเขายังไม่ได้แบบว่าต้องซีเรียสเท่ากับพวกรถ10 ล้อ
ฮะ 10 ล้อ
ครับ
น้ำหนักก็ยังพอได้อยู่ครับ
ครับ
แล้วก็รั้วขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่ารั้ว M รั้วตัว M นะครับก็จะมีร่องเหมือนกัน
มีร่องอยู่ตรงกลาง
ก็เรื่องความแข็งแรงกับสวยงามนะครับเป็นรุ่นใหม่ละ
สองเส้นแบบถอดได้ถอดน็อตที่หัวที่ท้ายแล้วก็สามารถยก
สองเส้น ยกออกได้
คอกรั้วออกได้
ครับ
นะครับ
ก็จะเป็นเรื่องของกั้นความสูงขึ้นมาถ้าเกิดใส่หินใหญ่นะครับก็จะได้กันตกได้นะครับ
แล้วก็ ในเรื่องของนี่ครับ ฝาข้างนะครับตัวนี้
เขาปั๊มลายด้วยนะ <laughs> เขาปั๊มรอนตาเขาด้วย
มีปั๊มลายโลโก้
อันนี้ของแท้อะไรอย่างเงี้ยเนื้อดีพิมพ์นิยมอะไรเงี้ยของ
<laughs> ส่วนใหญ่หลายๆอู่ก็จะมาปั๊ม ลายเนี้ยเพราะว่าคนเขานิยม
อ๋อ ครับ ใช่
ทีนี้นะครับฝาข้างแบบนั่งพื้นนะครับ นี่ ตรงฝาข้างกับตัวพื้นนี่จะอยู่ใน เขาเรียกแนวเดียวกัน
แนวเดียวกันนะครับก็จะอยู่วางบนพื้นกระบะ
วางบนพื้นกระบะ
บนพื้นกระบะปีกผีเสื้อก็จะสมิธ
มันก็จะเห็นใช่มันก็จะเห็นตัวนี้ออกมาครับยื่นออกมา
ปีกบานพับปีกผีเสื้อนะ
บานพับมันจะยื่นนูนออกมาแต่เดี๋ยวพอดูของพนัสมันจะเป็นอีกแบบ
ครับ เอาอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่มันจะต่างกัน
โอเคงั้นจำภาพนี้ไว้
และ ครับ ในส่วนถัดลงมากันมอไซค์
ครับ
นะครับ ก็ใกล้ๆหน่อยครับผมให้ดูรายละเอียดงานเขาหน่อยนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเหล็กพับใช่ไหมฮะ
จะเป็น เหล็กพับ
เหล็กพับก็กันกระแทกนั่นแหละครับ
ครับ
ตัวนี้โอเคก็ยึดกับเขาจะยึดเจาะกับ
ตัว sub ไม่ใช่ตัว
subframe
main frame ครับตัวนี้
mainframe เอา subframe อยู่ข้างบน
ตัว main frame
mainframe นะครับก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับแชสซีรถนะครับ
นี่ ใช้น็อตยึดเอานะฮะ
โอเค
นี่ใช้น็อตยึดเอานี่
สังเกตนะเขาจะมี checker เขาด้วยนะ เนี่ยมี checker ด้วย
mark
mark เอาไว้
mark เป็นการตรวจสอบ
ว่า
ว่าน็อตขันแน่นอะไรดีนะครับ
ใช่นี่ก็จะเป็นอย่างที่บอกครับคือเขาเป็น โรงงานผลิตแบบมหาชนเนาะ
ครับก็มีการ QC ที่ดี
ใช่มี QC ให้ด้วยเหมือนกันน็อต
ครับแล้วก็แปะสติกเกอร์
รายละเอียดแค่นี้เขาก็ยังดูให้นะครับ
ครับสติกเกอร์สะท้อนแสงแดงขาวนะฮะ
โอเค ด้านท้ายครับ อันนี้รับประกัน3 ปีติดให้เห็นชัดๆเลย
3 ปี
3 ปีนี้รับประกันอะไรบ้างพี่นัท
3 มิตร รับประกันนี่แหละครับเหล็กตัวกระบะนี่แหละครับ
กระบอกดัมไฮดรอลิกนะครับการใช้งาน
ครับ ครับ
ปกตินะครับแต่ว่าเขาก็จะมี
อ๋อ
co-service เกี่ยวกับศูนย์บริการให้ด้วย
ครับ
ก็เข้าศูนย์ตามระยะที่สามมิตรมีสมุดรับประกันมาให้เหมือนรถอีซูซูเลยเข้าตามระยะที่อีซูซูเข้าเหมือนกันนะครับก็รู้สึกจะฟรีค่าดูแลนะครับค่า
ครับ
น้ำมัน ไฮดรอลิกอะไรพวกนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายแต่ฟรีค่าแรงช่างให้ครับ
ครับ โอเค ครับไฟ LED นะครับไฟข้าง
อ๋อ อันนี้ให้เป็น LED แล้ว
ไฟท้ายครับ
อันนี้ก็
ขอเล็งใกล้ๆหน่อยครับจะได้เห็นรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นไฟท้ายนะครับอันนี้
โอเค
LED นะครับ
LED แล้ว
อันนี้ค่ายสามมิตรนะครับ แล้วก็ด้านท้ายไว้ยางอะไหล่ที่ด้านท้ายนะครับ
ทำไมไม่เป็นสีเขียวซะเลยดีพี่นัท
ฮะอะไรนะ
ไม่เป็นสัญญาณจราจรเลยเขียวแดงเหลือง
แดงเหลือง <laughs> ไม่ใช่แล้วไฟถอยมันต้องเป็นสีขาวนะครับ
ถอยสีขาวนะครับแล้วก็ ฝาท้ายนะครับ
ฝาท้ายมีอะไรบ้าง
มีปากนกแก้วมาให้แล้วตัวนี้ก็เป็นอันนี้ต้องสั่งพิเศษไหมครับ
อันนี้ตัว
ล็อกดำ
ล็อกดัมใช่ไหม
ล็อกกันฝาระเบิด
ครับแต่เวลาก่อนจะยกดัมต้องอย่าลืมปลดตัวนี้นะครับ
ใช่ ส่วนปากนกแก้วนี่จะมันอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะจะมีลูกล้ออยู่ใต้นี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเหล็กรางรถไฟมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้
ฝาท้ายก็สามารถสั่งได้ว่าจะเป็นแบบเปิดห้อยลงมาได้หรือว่าจะเป็นปิดตายไปเลยก็ได้ถ้าวิ่งดินอย่างเดียวเขาก็จะเป็นแบบปิดตายทึบไปเลย
อ๋ออันนี้จะเป็นสองอันนี้จะเป็นสองตอน
ไม่ต้องทำสลักให้เปิด
อันนี้จะเป็นฝาท้ายแบบ2ตอนนะครับคือเปิดตรงนี้ด้วย
เปิดได้ด้วยเวลาไม่ยกดัม
แล้วก็ ยกดัมอย่างเดียวนะครับ
ครับ
นี่ก็มีเพจสามมิตรเบอร์โทรติดต่อนะครับ 024294888 นะครับ
โฆษณาให้เสร็จเลยนะ <laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะฮะ
QR Code สแกนได้เลยนะครับ
โอเค นะ
ก็น่าจะหมด
ด้านนี้มีอะไรแม่ก็ปกตินะครับเหมือนฝั่งนู้น
อ่ะ
โอเค
โอเค
ก็
ก็
ประมาณนี้ครับ
จ็อกกี้ด้านหน้า
นี่จ็อกกี้เอ้ยผมเห็นจ็อกกี้มันต่างกันนะเดี๋ยวอ่ะอันนี้กล้องเล็งให้หน่อยครับ ตัวเขาเรียกว่าหัวจงอางอ่ะ
ครับ
หัวจงอางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูคันนู้นมันไม่เหมือนกัน
ภาษา10 ล้อนะ แล้วก็มีโอเคไม่เหมือนกัน
นะครับ
ด้านหน้านี้ก็ยังมีปั๊มลอนนะครับพี่นัทให้เขาหน่อยปั๊มลอนเหมือนด้านข้างโอ่เคเดี๋ยวกล้องมาทางนี้นะครับ
ครับผม นี ปั๊มลอนเนี่ย
นะเรียกว่ารอบคันว่างั้นเถอะรอบคัน
ครับ
ครับและเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นตัวกระบะที่ต่อมาจากบริษัทสามมิตรนะครับ
ครับ
เรารีวิวไปแล้วเดี๋ยวเราพามาดูของบริษัท
พนัส Assembly กันบ้าง
โอเคไปดูเลยครับ
นะครับก็เริ่มต้นเหมือนกันนะครับจาก ตัวควบคุม PTO หรือว่าเวลาที่เราจะยกดัมนะครับผมสตาร์ทรถก่อนนะ นี่นะครับสวิตช์ PTO จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็กดที่เหยียบคลัตช์ก่อนนะเกียร์ว่างกดปุ๊บมีไฟด้วยนะครับ
โอเค
หน้าตาไม่เหมือนกับคันนู้นนะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ดัมก็ยกขึ้นนะครับ
ครับตำแหน่ง
แต่อันนี้จะไม่มีเสียงครับ
อ๋อโอเคใช่อันนี้ไม่มีเสียง
อันนี้ไม่มีเสียงเตือน
แต่มีสัญญาณไฟเตือนให้นะครับ
ยกสุดแล้วเราก็ปิดสวิตช์ปุ๊บ
ไฟก็ดับไปเป็นสัญญาณไฟสีแดงเรียบร้อย
ครับผมก็ เมื่อกี้ยกดัมแล้วนะอันนี้ก็มาดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ด้านข้าง
ด้านข้าง
โอเคเห็นอย่างแรกเลยคือเหล็ก กันโคลง
ฟันปลากันโคลง
ฟันปลากันโคลง
เหมือนกัน
3 2 เท่ากัน
3 ตัว 3 2เข้ากันใช่ครับใช่ครับ
3 2 เท่ากันนะครับ
แล้วก็มาที่กล่องเก็บอุปกรณ์นะครับ อาจจะเก็บพวกเครื่องมือต่างๆรองเท้าบูท
ก็ให้มา วัดเลย <laughs> ใช่
หรือ อะไรอย่างเงี้ย
แม่แรง นะครับเราวัดให้ดูนะครับกล่องก็ให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่เลยแหละ
ใช่ครับ กว้าง 49 เซนติเมตร
49 เซนนะครับ
นะครับ
แล้วก็ ลึกลึกลึกนะครับทางลึกสุดก็34 เซน
34 เซนแต่ด้านบนมันจะตัด slope อย่างนี้
ครับ มันจะเป็น slope นะครับเพื่อที่จะได้หยิบง่ายนะ
นะครับ ครับ
แต่เอาสูงสุดแล้วกัน
มันก็จะไม่เกะกะขึ้นมา
สูงสุดนี้อยู่ที่30 เซนนะครับประมาณ1ไม้บรรทัดความสูง โอเค
ครับ
49 30 34
แล้วที่เห็นต่อมา กันมอเตอร์ไซค์
ครับ
ด้านข้าง
โอ้โหให้มายาวเลย
อันนี้รู้สึกว่ามันจะยาวใหญ่อลังการกว่า
ให้มายาวมาให้มายาวอันนี้ถือว่าให้มายาว
ครับ ยาวกว่าครับ
นะ
สติกเกอร์แปะกันคนละสีนะครับอันนู้นแดงขาวอันนี้มาเหลือง
เหลืองล้วนแต่ว่าสติกเกอร์นี้ก็แล้วแต่สั่งแล้วกันเนาะ
นะครับ เหลืองล้วน อันนี้ก็สไตล์เขาจะแปะสีเหลืองมาพี่เหมาสำหรับพนัส
โดยปกติขนส่งก็ให้สีเหลืองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ให้ถังน้ำมันมาด้วย100 ลิตร
อัน <laughs> นี้มากับรถอีซูซุอยู่แล้ว
อ๋อ ยี่ปพนัสให้มาด้วย
<laughs> ไม่ใช่แล้วนะฮะอ้าวกระบอกน้ำครับ
กระบอกน้ำ ของอะไรฮะของพนัส
ของชิมเมว่า
ชิเมว่ายี่ห้อชิเมว่า
เป็นของญี่ปุ่น
ครับ
นะครับชื่อรุ่นว่า อ่านก่อนนะ KRM 167A นะครับ ตัวนี้ทางพนัสเคลมมาว่า กำลังยกอยู่ที่18ตัน ทั้งก้อนรวมตัวกระบะด้วย หากกระบะออก2ตันก็ราวๆเฉพาะของก็16ตัน
16 ตันเท่ากัน
ก็คงจะใกล้เคียงกับ3 มิตร
ก็น่าจะกระบอก8 ตันเหมือนกันอันนี้แกนเท่ากันไหมครับพี่นัท
แกน70มิลลิเมตรเท่ากันครับ
แกน 75แกนเท่ากันทั้งนั้นก็ประมาณ 8 ตันครับ
ตัวนี้ตัวใสๆ นะครับทีนี้
8 ตัน
มาดูขนาดแชสซีรถไม่ต้องวัดแล้วมั้ง
ไม่ต้องวัดแล้วครับ
รถมันรุ่นเดียวกัน <laughs> เกือบ9นิ้วนะ นี้มาดู
ตัว mainframe
mainframe ของ
นี่ผมวัดจากตรงนี้นะเหมือนกันเพราะว่าไม่
ตัวแชสซีเทียมใช่อันนี้มันเหล็กรอง
ได้วัดจากเหล็กรองนะ เหล็กซับ
7นิ้ว
7 นิ้ว
เท่ากันเนี่ย
เท่ากัน
พนัสสามมิตรตัว
โอเค
mainframe เท่ากัน
mainframe เท่ากันนะครับแล้วก็
ตัว subframe ครับ
พี่นัทชี้ให้หน่อยครับ
subframe 7นิ้วจ้า
โอเคอันนี้ subframe ของพนัสจะให้ที่7
ใหญ่กว่า
นิ้วนะครับ
อันนี้จะ7ของสามมิตรให้มา
ให้มา6 อ๋ออันนี้จะเป็นตัวล็อกสำหรับตัวล็อก
6นะครับ
ไอ้ปากนกแก้วด้านหลังนะครับ
เฮ้ยอะไรเหลืองเหลือง
ค้างฮะ
เอ้ยเอาอันนี้ดีนี่ดีนี่ดี
อ้าวของพนัสมีตัว
พนัสมีนี่มาเพิ่มให้ครับ
ล็อกดัมล็อกดัม
เขาเรียกว่า
กันดัม
ถ้าเกิด
ค้ำดัม ตัวค้ำกระบะ
เราต้องการจะไปซ่อม อุปกรณ์อะไรต่างๆนี่เนาะ
ครับ
ไอตัวนี้เป็นตัว safety ครับ
ใช่ตัวค้ำกระบะ
แล้วพอเรา เอากระบะลง เนาะมันก็จะมานั่งอยู่บนนี้เป็นตัวยันไว้ให้
ใช่นั่นน่ะพี่นัท เห็นไหมตรงนี้มันจะมีตัว
ใช่ตัว
รับ
ใช่ตัวรับ
มันจะไม่ไปโดนตัว subframe
ดีเดี๋ยวผมไปเอาลงให้มันรับดูดีกว่า เวลาเราจะซ่อมอุปกรณ์อะไรต่างๆตรงกลางแชสซีอย่างนี้เนาะมันก็ปลอดภัยครับ
ครับ
อย่าเอาหัวเข้าไปอยู่แล้ว <laughs>
<laughs> เอาหัวไปขวางไว้
เดี๋ยวให้มันลง soft ๆก่อน มันจะได้
ค้ำไว้แต่ว่าถ้าเกิดเอาลงมาสุดเนี่ยเวลาที่เราจะเอาตัวนี้ออกเราต้องยกดัมขึ้นไปคืนนะนี่นะครับ
มันยันไว้แล้วครับ
ค้ำเอาไว้คือยังไม่หลุดแน่นอน
ไม่หลุดเวลาเราเข้ามาซ่อมอะไรตรงเนี้ย
ฮะ ใช่
เราก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้น
ก็ปลอดภัยปกติถ้าเกิดไม่มีตัวนี้ก็ต้องใช้ไม้หมอนนะครับ
ครับ
ไม้หมอนมาค้ำ
ยัน
มาค้ำเอาไว้
มาค้ำยันเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับมันจะลง
ตรงนี้ ก็เป็น safety ของทางมนัสที่มีมาให้นะครับ
ครับ
แล้วก็
นี่
มาดูต่อตรงนี้ครับ
ถังน้ำมันไฮดรอลิกครับ หม้ออันนี้ก็ดูอลังการเนาะ
ดูหนาแน่นดีเนาะสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมเอ้ยมีให้ดูระดับ
มีวัดระดับน้ำมันไฮดรอลิก
ว่าน้ำมันไฮดรอลิกมันพร่องต้องเติมหรือเปล่านี่ก็เป็นฝาครับเวลาเติมก็เติมตรงนี้
ครับ
นะครับ
ตัวปั๊มใช้ยี่ห้อเดียวกันนะครับ VPS น่าจะเป็น นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ปั๊มยี่ห้อเดียวกันครับพี่นัท
อ๋อแสดงว่ายี่ห้อนี้เขาโอเค
VPS ก็น่าจะใช้กันแพร่หลายในประเทศไทย
ใช้ยี่ห้อเดียวกันครับของพนัสกับสามมิตรใช้ยี่ห้อเดียวกัน
ครับเป็น ปั๊มไทยแหละนะฮะ ก็หาอะไรง่าย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนแล้วก็
โอเค
เดี๋ยวต้องรบกวนเอา
ได้เดี๋ยวผมเอาลงให้
ตัวค้ำออกเนาะแล้ว
ยกดังขึ้นนิดนึงครับ
ผมจะเอาดัมลงให้สุด
ลงได้เลย สำหรับฝาข้างครับพี่นัท
ครับผม คนละลายกัน นะครับของพนัสนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลายนูน หลังเต่าแบบมีเหลี่ยม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าผมว่า
เป็นสันแล้วกันมันเป็นลอนสันไม่ใช่ลอนคู่
ครับ เป็นลอนสันขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับไม่ใช่ลอนคู่แบบสามมิตรนะครับ
ครับ ก็
มันแล้วแต่ความชอบครับผมว่า
ลักษณะ ใช่แล้วแต่ลายชอบอันนี้ไม่ว่ากัน
นะฮะ นี่แล้วที่ต่างกัน
นี่ บานพับข้าง
อันนี้เขาเรียกว่าแบบบานพับแบบไม่ยื่นออกมาครับ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ฝาข้างแบบนั่งพื้น
นั่งพื้น
นะครับเพราะนั้น ไอ้ตัวขอบข้างด้านล่างเนี่ยเขาทำหลบเข้าไปเพื่อที่ตัวบานพับมันจะได้ไม่ยื่นออกมา
ครับก็ให้มันเรียบเสมอ
เวลา ใช่ครับมันก็เรียบเสมอ
อ๋อด้านข้างนี้ก็จะดูเรียบไปเลยนะครับ
มันจะดูเรียบนะครับมันจะดูกันแตกต่างกันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับ
ครับ
นี่รั้ว
รั้วตัวนี้จะเป็นแบบ
สี่เส้น
สี่รั้วนะครับก็จะแบ่งเป็น2 2เนี่ยจะมีรอยต่อตรงนี้
นะฮะ
ก็จะดึงทีละ2รั้วออกนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้ไม่หนักจนเกินไป
เวลาวิ่งดินวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็รั้วเกะกะเวลาแบ็คโฮเขายก ตักดินเข้ามาที่กระบะเนาะก็เอารั้ว
จะได้ไม่ โดนรั้ว เอารั้วออก
สี่เส้นถอดออกเลยก็ได้ครับ
ครับ
ก็จะเป็นแค่ฝาทึบตรงนี้ก็จะสูงอยู่ที่60เซนติเมตร
ครับ
นะครับ ทีนี้ไฟก็ LED เหมือนกัน
LED เหมือนกัน
ครับแล้วก็มีแถมไฟเลี้ยวเนาะ
ไฟ
อันนี้แถมไฟเลี้ยวเพิ่มมาอีกด้านข้างอีกอันหนึ่ง
เลี้ยวเพิ่ม ครับ
นะครับ
รับประกัน2 ปีนะครับสำหรับพนัส
ใช่นะครับ2 ปีวารันตี แต่ผมว่า ของดีไม่ดีมันช่วงปีแรกผ่านไปถ้ามันไม่มีอะไรมันก็
รู้เรื่องแล้วล่ะครับ
แล้วไปแหละ ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะครับไฟครับไฟท้ายครับ
เหมือนกัน
LED เหมือนกันครับ นะครับ
ขาวแดงเหลืองนะครับ
การเข้ากล่องเข้ากรอบอะไรก็ดูกันเอาเองนะครับว่าอันนี้ประมาณนี้นะครับอันนั้น
ครับ รู้สึกจะมีตัวสะท้อนแสงตัวนี้ห้อยมาให้ แอบแต่งนิดนึง แอบแต่ง
แอบมีตัวสะท้อนแสงห้อยมาไม่ เพราะว่าของสามมิตรเขาจะแปะตรงนี้
อ๋อแปะมาเลย
แปะมาเลยตัวทับทิมเขาเรียกทับทิมสะท้อนแสง
ทับทิม เป็นถ้าเกิดภาษาราชการก็อุปกรณ์สะท้อนแสงแต่เนี่ยเรียกว่าสติกเกอร์สะท้อนแสง
ครับ ครับ
ต้องมีทั้งสองอย่างนะไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง
ทับทิมไม่รู้กรอบหรือเปล่านะพี่เหมา ถ้าทับทิมกรอบก็อร่อยเลย
ราดกะทิสักหน่อยแฮะ
เนี่ย
แหม นานๆจะมาครับแล้วก็ฝาท้ายก็เป็นแบบ2ตอนเหมือนกันนะพี่นัท
ครับ
ส่วนมากนะ6ล้อน่ะ จะเป็น2ตอนมาให้เป็นแบบ มาตรฐาน
ถ้าเราไม่ไปสั่งอะไร
ไม่สั่งแบบว่าเป็นตอนเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็ตัว ดันท้าย
นี่ปักฉลามปักฉลาม
ปากฉลามดันท้ายก็มีมาให้เหมือนกันสามมิตรก็มีเหมือนกัน
เวลารถติดเนาะก็อาจจะเอาตัวบุ้งกี่แบ็คโฮหรือว่าตัว คันไถของรถไถ
ใช่เข้าตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้นะเข้าตรงนี้นะ
มาไถมาช่วย ไถมาช่วยดันมาเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็แถมพิเศษอีกหน่อยนึงอย่างพวกรถประกอบเขาจะใช้เหล็กกลมตันนะครับ
อันไหนฮะ
เชื่อมจากตรงนี้มาตรงนี้เหล็กกลมตันเวลาดันนี่สามารถมันจะดันง่ายไง
อ๋อ คืออย่าขวางอย่างนี้เลย
ใช่
อย่างนี้นะ
เวลารถติดอ่ะเขาก็จะดันที่เหล็กกลมตันตัวเนี้ย
อ๋อ ครับ
แต่อย่างเงี้ยคือมันต้องดันเป็นจุดมันต้องเล็งให้ดีไงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปโดนส่วนอื่นเสียหายไง
ครับ ครับ แล้วก็ล็อกดัมนี่จะอยู่ด้านข้าง
ล็อกดัมดีไซน์มาคนละจุดกันเนาะ
ด้านนอกนะครับ
ครับ
เฮ้ยพี่นัทผมชอบตรงนี้อันหนึ่ง
ฮะ สติกเกอร์เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> มันจะเป็นเหมือนกันไอ
อันนี้ปิด ป้ายทะเบียน
ใช่ป้ายทะเบียนแหละแต่มันจะมีครอบตรงฝาท้ายด้านข้างเดี๋ยวตรงสามมิตรมีไหมเนาะ สามมิตรจะโล่งเลย
นะ
มันจะดูเต็มกว่า
อ๋อ
ตรงนี้จะดูเต็ม
อันนั้นเขาจะเห็นเป็นของสามมิตรเขาจะเห็นเป็นแค่ปลายชัสซีซ้ายกับขวาเนาะแต่อันนี้จะมีแผ่นมาแล้วก็ปิด
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ชอบเพราะว่ามันดูมันเต็มดีนะครับ
มันดูมันเต็มครับ ของสามมิตรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นอีกแบบหนึ่งใช่
ครับผมโอเคมาต่อ
แต่สั่งได้เชื่อเถอะสั่งสามมิตรเขาก็ทำให้
ฮะ อ๋อครับ
<laughs>
แถมนะอย่าไปเก็บเพิ่ม
โอ้โหฝั่งนี้ให้มาเต็มเลย
ครับ
เดี๋ยวนะแอบไปดูก่อนฝั่งนู้นมีไหม
มีอะไร
โอเคฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน กันมอเตอร์ไซค์
อ๋อมีมันต้องมีสองฝั่ง
อ๋อใช่ไหมคิดว่ามีแค่ฝั่งน้ำมันฝั่งเดียว
อ๋อนี่ครับกาดข้างมันต้องมีสองฝั่งซ้ายขวานะครับ
แต่อันนี้ให้มายาว
อันนี้ให้มาแบบยาวเลย นะครับแบบยาว
เฮ้ยพี่นัท
ครับ
<laughs> จ็อกกี้ มีบันไดขึ้นด้านข้างด้วยเว้ย
อันนี้ปีนได้ครับผม นี่อย่างเงี้ย นี่ที่ผมบอกไม่เหมือนกัน ไอ้ตรงนั้นมันจะแบบว่าเป็นคมๆเลยไงของสามมิตรอ่ะ
อ๋อ อ๋อนี้มีแบบหลบ
อันนี้เขาเหล็กเอาเหล็กกลมมาเชื่อม แต่ผมว่าถ้าเชื่อมให้เต็มมันจะสวยกว่านะ
เชื่อมเดินแนวไปเดียวกันเลยนะ
เรียกว่า
เดินตลอดแนว
เป็นคอมเมนต์แนะนำกันแล้วกันครับไม่ได้ว่าดีไม่ดีหรอกแต่
อ่า ใช่
มันก็ลบคมช่วยลบคมแต่เชื่อมให้เต็มมันสวยหน่อย
นะฮะ รถผมใช่ คือ ก็ให้มาด้วยสั่งแล้วกันถ้าเกิดจะเอาของสามมิตรก็เขาก็ทำไม่ได้แหละ
นะ อันนี้มีอ่ะ อันไอ้ไปดูสามมิตรตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวขอกลับไปอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าที่เขาไม่มีผมว่ามันอาจจะด้วยอย่างนี้ก็ได้ฮะไอ้ตัวนี้ไม่มีบันไดตรงนี้เนาะ
ครับ
นี่มันเขาให้เหยียบตรงนี้ได้
อ๋อ
คืออันนี้มันรั้วสองเส้นไงพี่เหมา
ครับ
รั้วสองเส้นผมว่าก็อาจจะแบบว่ามันก็ปีนง่ายกว่าไง
เดี๋ยวเป้าแตกนะ
เอออันนี้มี
ครับ
นะครับ โอเค
ก็โอเคนี่ก็คือของทั้งสองอู่ยักษ์ใหญ่ในเมืองไทย
เนาะ ครับ ใช่
ก็จะมีทั้งสามมิตรแล้วก็พนัสแอสเซมบลี
พนัส นะครับ
บางคนก็เรียกพนัสเรียกสามมิตรนะครับเอาที่สะดวกถนัดชอบอู่ไหนก็เลือกได้เลยเราวันนี้เรามารีวิวให้ดู
ครับ เลือกได้เลยใช่
เรียกว่าไม่ได้ detail แบบได้ด้วยตาเปล่าแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับดีด้อยตรงไหนก็ลองไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ คือถ้าเกิดว่าแฟนของค่ายไหนเนี่ยเขาก็ จะว่ายังไงก็อาจจะไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เป็นแฟนใครมาดูวันนี้ก็อาจจะตัดสินใจได้ถ้ายังลังเลอยู่
ครับ ใช่ก็จะได้รู้ว่าเราจะได้ต่อมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนหน้าตาจะเป็นแบบนี้หรือแบบนั้นแต่เชื่อเลยครับในแต่ละอู่เนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานของอู่อยู่แล้วส่วนต่อเติมนอกจากนั้นก็เหมือนเราสร้างบ้านนะครับ
นะครับ เป็นข้อมูล ใช่ ครับ ครับ
มันก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้
ครับ
ในขอบเขตหรือขอบข่ายที่อู่สามารถทำให้ได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ได้ติดตามชมเราทั้งสองคน
ใช่ครับแล้วก็ขอบคุณพี่นัทด้วยครับช่อง
นะครับผม
Isuzu Truck for Sale นะครับให้ช่องเล็กๆอย่าง
และ
Truck Gun Club มาร่วมแจม
ยินดีครับ
แอบไปก ดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ Truck Gun Club
ครับก็ฝากช่องของพี่เหมานะครับ Truck Gun Club ด้วยนะครับผม
ครับ
เราจะเติบโตไปด้วยกัน
วันนี้ ครับพี่นัท
ครับผม
สำหรับคลิปหน้านะครับเราสองคนจะมีตัวถังอะไรดีๆมาให้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ